สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็ กำลังขับรถนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ตอนนี้กำลังขับรถนะครับ ไป ทำอะไรรู้ไหมครับ <laughs> ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ เนื่องจากเนาะ ตั้งแต่ การเริ่มเปิดให้จองในวันวันหรือสองวันแรกผมจำไม่ได้ว่าเปิดจองวันไหน แต่น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมมิถุนาประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการจองนะครับวัคซีนโมเดอร์นานะครับกับเครือของเกษมราษฎร์นะครับ ก็ปรากฏว่าใช้เวลารอตอนนั้นน่ะที่จองอ่ะเพราะว่าผมได้ซิโนแวคสองเข็มเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เข็ม boost แล้วก็ไม่มั่นใจนะครับว่า จะเราจะได้เข็ม boost หรือเปล่านะครับ ก็เลยจองไว้ก่อนนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ถ้าใครตามคลิปผมนะครับ หรือว่า ตาม YouTube ของผมนะครับซันแซมในช่องหรือว่า Subscribe นะครับ ก็จะรู้นะครับ หรือว่าเคยดูคลิปเก่าผมก็จะรู้ว่าผมฉีดไปแล้วสามเข็มนะครับสองเข็มแรกนะครับ ผมไปตรวจภูมิมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นของซิโนแวคนะครับสองเข็มนะครับ ภูมิสามร้อยกว่า แล้วพอหลังจากนั้นประมาณ เกือบเกือบสามเดือนนะครับ ผมก็ไปฉีดแอสตรานะครับ เพราะว่าตอนนั้นโรงพยาบาลให้มีการ boost booster นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ตรวจภูมิมาเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พันอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงที่ตรวจภูมิเนี่ยเป็นช่วงที่แค่สอง week นะครับ ซึ่งภูมิสูงสุดจะอยู่ที่สี่ week เนี่ยครับ เดี๋ยว อ่าตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบสามเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ่อจะเอาเยกับโมเดอร์นาดีนะครับ พอดีว่าสามเดือนกว่าก็เลยคิดว่าจะฉีดเอ่อเนื่องจากมี plan นะครับว่าอาจจะไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งซิโนแวคสองเข็มหลายประเทศถึงแม้จะยอมรับเนาะแต่ว่าเอ่อแต่ว่าประเทศที่เราอยากไปอาจจะไม่ยอมรับ แล้วก็ระยะเวลา gap นะครับ มันไม่พอนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมามีส่วนความคิดว่าผมจะ ฉีดซิโนแวคสองเข็ม ก็คือเหมือนผมป่วยแล้วหายนะครับ เป็นซิโนแวคสองเข็มนะครับแอสตราคือเข็มแรกนะครับ ซึ่งฉีดไปเดือนกรกฎาคมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโมเดอร์นาเข็มที่สองก็คือเราฉีดสูตรไขว้แอสตราโมเดอร์นานั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะรีวิวให้เพื่อนนะครับ แล้วก็รีวิวอาการนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ทำไมผมต้องขับรถใช่ไหมครับ คืออผมมาอยู่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ ที่เราจะไปเนี่ยจะไปที่ เพชรเกษมเกษมราษฎร์นะครับ รามคำแหงนะครับ ในใน Google Map บอกว่าสักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เกษมราษฎร์ครับ นะครับ อันนี้แอบประทับใจนะครับ ก็คือผมมาฉีดวัคซีนที่เกษมราษฎร์รามคำแหงเนาะ ก็ วนมาด้านหลังนะครับ ที่จอดรถตอนแรกอะครับ โอ้โหรถเยอะนะครับ รถเยอะมากนะครับ แล้วก็เราก็ขับไปก็เจอที่จอดหนึ่งที่จอดครับ อยู่ตรงข้าม แล้วก็มันมีมองฝั่งตรงข้ามครับ มีป้ายเขียนว่าสำหรับผู้จองวัคซีนสิทธิ์เออฉีด จองวัคซีนเอ่อโมเดอร์นานะครับ ผมก็เลยโอเค ลองถามเขาดูครับ ยามก็ให้โชว์บาร์โค้ดนะครับ เมื่อโชว์บาร์โค้ดเสร็จ แล้วเขาก็ดูวันนะครับ ก็จะเข้ามาจอดได้เลยครับ ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเร็วแล้วก็มีที่จอดให้ประทับใจมากครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าขั้นตอนการฉีดวัคซีนหรือว่าการเป็นยังไงของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงเนาะ แต่ว่า ผมรับว่าจะ ได้ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ โอเค อันนี้ก็ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลานะ ก็ผมมาถึงตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ นี่ตอน สิบโมงสิบเก้านาทีนะครับ รวมขั้นตอนทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ สิ่งที่ มัน <laughs> ก็คือได้ก็ได้หลักฐานมานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแวบๆแวบๆนะครับ แต่ว่ามันจะ คือในนี้เนาะมันสูงสุดแค่สาม สามโดสเองนะครับ ผมได้โดสที่สี่มันก็เลย โชว์ในหมอพร้อมแทนนะครับ ก็ เกษมราษฎร์นะครับ ค่อนข้างบริการเป็นขั้นตอนได้ดีนะครับ คนออยอาจไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น วัคซีนในส่วนของโมเดอร์นาที่เราต้องชำระเงินเองเนาะ ขั้นตอนที่ไม่เหมือนกับที่โรงพยาบาลที่ผมเคยฉีดนะครับ ก็คือโดยปกติอ่ะก่อนที่เราจะฉีดเนาะเราจะต้องมีการวัดความดันนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีการวัดนะครับ แล้วก็ เมื่อหลังฉีดเสร็จนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีการวัดความดันเช่นเดียวกันว่าฉีดเสร็จแล้วนะครับอ่าก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่ามีเข็มกัดมีอะไรให้เรานะครับ รวมไปถึงก็จะบอกวิธีการดูแลตัวเองหลังจากฉีดถ้ามีอาการแพ้นะครับอ่าผมฉีดรอบนี้นะครับคราวก่อนนะ ถ้าใครตามคลิปผมก็จะแพ้บวมแดงร้อนเนาะรอบนี้ผมไม่เป็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อาการเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงในการฉีดโมเดอร์นาแล้วนะครับ ก็คือ เมื่อคืนนะครับ ก็อาการคล้ายๆกับแอสตรานะครับ ผม ตื่นมาตอน เอ่อตอนแรกก่อนนอนรู้สึกปวดหัวและหนักหัวเนาะผมก็เลยกินยาพาราไปนะครับสองเม็ดตามน้ำหนักตัวเนาะหลังจากนั้นนะครับ ประมาณตีสามครึ่งนะครับ ผมก็รู้สึก ปวดฉี่มากปกติไม่เคยฉี่กันนะปวดฉี่มากพอตื่นออกมานะครับก็รู้สึกเอ่อพอตื่น ก็รู้สึกหนาวครับหนาวสั่นมากห่มผ้าห่มเปิดแอร์ให้มันแบบร้อนขึ้นเนาะก็โอเคแล้วก็หลับไปตื่นเช้ามาก็การมึนหัวปวดหัวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอาการหายหรือไม่หายยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นแอสตราพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นหรือว่าเย็นๆเนี้ยน่าจะดีขึ้นแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองในการฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับเมื่อคืนไม่มีผลข้างเคียงเลยแล้วนะครับไม่มีไข้ตั้งแต่ประมาณสักสองทุ่มนะครับรู้สึกสบายตัวขึ้นรู้สึกไม่ปวดหัวไม่เมื่อยตัวนะครับดีมากเลยแล้วก็ไม่มึนหัวนะครับพอตื่นเช้ามาก็โอเคละไม่มึนหัวนะครับสามารถมาทำงานแล้วก็รู้สึก fresh ขึ้นนะครับแล้วก็มีอาการเดียวคือหิวข้าวครับหิวข้าวกลางดึกมากเมื่อคืนหิวข้าวมากนะครับแต่ก็พยายามข่มตานอนนะครับเพราะว่าไม่อยากกินดึกเพราะว่าพื้นฐานเป็นกรดไหลย้อนด้วยเนาะ อ่าสำหรับ ใครที่ตัดสินใจว่าจะจองหรือฉีดโมเดอร์นานะครับอาการมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าส่วนตัวควรอาการอาจจะคล้ายๆแอสตรานะครับซึ่ง เอ่อมีไข้นะครับมีไข้หนึ่งวันหนึ่งสองวันเนาะแล้วก็ไม่สบายตัวเลยไม่ชอบเลยนะครับอ่าส่วนใครรู้สึกว่า เอ่อไม่อยากฉีดอยากฉีดแค่ซีโนแวคก็อันนี้เป็นแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่คุณเนาะว่าคุณจะสามเพราะผมมองว่าบางคนฉีดซีโนแวคภูมิก็ขึ้นเป็นพันนะครับมันแล้วแต่คนเลยอันนี้จากประสบการณ์มันไม่มีใครแบบ ฉีดซีโนแวคแล้วภูมิต่ำมากต่ำมันมีมันมีนะต่ำมากหรือว่าสูงมากไม่มีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่การที่ booster อย่างเงี้ยมันช่วยทำให้คุณป้องกันโรคได้ดีขึ้นนะครับ แต่คุณต้องยอมรับกับผลข้างเคียงของมันที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครสงสัยหรือว่าอยาก มีข้อสอบซักถามเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือว่าการได้รับวัคซีนนะครับสามารถ กดคอมเมนต์ได้นะครับหรือใครอยากดูคลิปนะครับเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ